สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับมื้อนี้พยายามมีครับ
กับไผก็บ่รู้
กินข้าวครับวันนี้ครับ ตำบักทั่วหมกปลานะครับ FC ถามหาว่าในห้อยไปใส่ครับนี่ครับมาแล้วครับพี่น้องครับตัวเป็นๆครับอยู่นี่นะครับ
หลังจากหายสาบสูญมาหลายมื้อ
บ่ทันตายหรอกครับพี่น้องครับบ่ทันตายว่าซั่นบ่ทันตายดอกอ้ายเอ้ยว่าซั่น
ติดภารกิจครับพี่น้องครับ
เรื่องเอกสารอยู่เนื่องจากว่า100คนครับพี่น้องครับ เตรียมเอกสารเพื่อไปจดทะเบียนสมรสเด้ครับพี่น้องครับ บานเตรียมพอเตรียมเอกสารไปแล้วบ่ฮู้กฎหมายสมบ่ว่าเขาให้เอาผู้เดียวได้เนาะเขาให้จดผู้เดียวเขาบ่ให้จดซ้อนว่าซั่น
บ้า
อ้าว ข่อยคือเตรียมไปหลายเด้อซั่นเพิ่นว่าเตรียมไป100ชุดพุ่นว่าเมียมันสิได้อยากได้เอาให้มันเบิดพุ่นเด้อเพิ่นว่าเบ้ยพี่น้องเอ้ย
เว้าไปแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละคือความจริงครับพี่น้องครับเตรียมเอกสารเพื่อสิ ยอมเขาเบิดทุกคนบ่อย่างนี้100คนนั่น
ยอมยอม เพราะรักจึงยอม
โอ้
เพราะรักจึงยอมนะ โอ้คือฮ้อนแต่ว่าขอเปิดพัดลมสักก่อนเป็นหยัง
นี่แหละครับนี่แหละครับพี่น้องครับคือความจริงครับ <laughs> เอาไปก่อนเนี่ยนี่
ขอเปิดพัดลมก่อน ขอเปิดพัดลมครับพี่น้อง้
โอ
ฮ้อนฮ้อนอีหลี
ฮ้อนมัน
โอ้สิบ่ปลิวบ่ล่ะ
ว่าเป็นปิวแหละ
เปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เบียร์ไปเอกสารก็เสียยากอีกเด้นี่นั่นมันแฮงไปทายยากอยู่ช่วงนี้ กินข้าวครับพี่น้องครับนี่คือ หมกปลาครับหมกปลา หมกปลาไม่เยตุครับสูตรน้องผือครับ
หมอนัวหัวม่วนจ้าจี้จุ
เอามาคั่วตรงให้เพิ่นครับ เป็นไงนอนมารับบ่
นอนบ่หลับ นอนบ่หลับเบิดคืนสอดแจ้ง
บ่ได้นอนมีแต่นั่ง
กินข้าวบ่แซ่บเบิดมื้อละติ๊บ
ว่า บ่ได้อยู่ได้เซาบ่ได้นั่งหรือมีแต่นอนเรื่องไหน
แม่น บ่ได้นั่งเลยมีแต่นอน ชีวิตมีความสุขหลาย
ตำเจียวครับ ฮะพี่น้องสามกัน สามบาทครับเข้ามาครับนะครับ เข้ามาเข้ามา
จังเขาเกี่ยวข้าวกลางยังมีข้าวหยังอยู่บ่
นี่เนาะ
มีข้าวเม่าอยู่บ่ หมกปลา
เป็นไง
หมกปลาโขงไหม
ปลาก็ถือเลยพี่น้องผมมาดี เขาไก่มันถือตัวพี่น้องครับที่จนคนจนเพิ่นครับพวกมันมีหน้า
มา
ดี
ไม่ตนเจ้าของกันไปหยัง
ให้มันถือเลย ก็จะบอกไปขายของปีนี้
ไม่ตนเจ้าของนี่
อ๋อ
ยากบ่เฮ็ดนายุ่งยากลำบาก ลงทุนปีละ30,000 40,000
ถูกมันถูกเติมเลย
ทุกข์เท่าใด
เขาทำให้เขากิน
ทุกข์เท่าใดแฮ่งซ้ำบ่เพิ่นว่า
ทุกยากให้ทุกยากให้เขาเต็มเล่าพี่น้องเอ้ยทางมัน โอ้ละ6 บาทไปขายใส่เจ้า 6 บาทว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับปั้นอยู่นี่ครับ6 บาทครับ
ข้าวหอมมะลิเกรดที่หนึ่งว่าติ
<laughs> มาเรียกเขาได้8 บาท
อืม
เขาเรียก6 บาท
อืม
โอ้ ฮะเห็นใจเพื่อนพี่น้อง พี่น้องรถเกี่ยวเด้อเห็นใจอยู่ครับเส้นสักวันนะครับเกี่ยวเขาไปนี่ <laughs> ฝากคูบตาเด้อยันมาเด้อ ค่างวดกับสลอบสักวัน
แซ่บเหมือนกันครับพี่น้องครับ แซ่บแซ่บอืม
แซ่บขาขึ้นข่าวขาคนสวย
คนสวยว่ากินมาแล้ว
แม่ทุ่มขึ้นดิ
6 โมง
คือเอา4 ทุ่ม
โอ้ยบ่ไหว
ฮะ
มันสะสมหลายมื้อ เมื่อย ยาวมาแต่วันจันทร์พู้นเนาะ
เก่งแล้ว คือไง
ฮึ
คือไง
<laughs> สัปดาห์นรกเขาเอิ้นพี่น้อง
พูดปั๊บจะต้นน้ำน้องซากันย้อนนี่เลยฮะ
<laughs> งานเอกสารพอแล้วว่าติ
แต่หน่อยงานเอกสารพ่อนี่นะจะได้ต้นน้ำปุ๊บปั๊บ ยากหลาย เออยอมเศร้า
แต่ก่อนเนี่ยเคยเมือ เกืองัวอยู่3 ทุ่มก็บ่เข้าเรือน คุมื้อนี้มันแต่ขึ้นนำเรือนอย่างเดียวงัวก็บ่สน
มันให้หน่อยบอกสังทอง
มาให้
หืม
บ่ได้เกือหัวอาหารมา2 มื้อแล้ว
<laughs>
มื้อแลงนี่แหละวะ แลงแล้วลูกเอ้ยวะ
พี่เนตรเดี๋ยวพี่เนตรมาเดี๋ยว
อันนั้น
หืม
ใส่เฟืองไปเอาเฟืองทางใดมาให้มันละ ดูแลน้ำเฟืองรถเกี่ยวเขา
อืม
หญ้าก็เบิดแล้วเดะอึดหญ้าเดะ
เนี่ย เพราะว่าเขาปลูกก้อนหมูซ้ำ
จักเบิดแล้ว
หืม
เบิดแล้ว
เขาร้อยเอาบ่เรื่องเนี่ย
บ่แม่นมันค่อยเอาเจ้าของไปแต่งตอนใหม่ มันขึ้นมาบ่ทันได้งาม ผูกงัวใส่แหน่เดะมันก็กินกินข้าวกินข้าวเดะบาดนี้ ปุ๋ยบ่ได้ไปย่องจักเทื่อเนาะ
ข้านตัดข้านเกี่ยวกับเอาปลูกได้ท่อนตัวบ่
แม่น <laughs> หญ้าหนามอีหมอบมันหลายพี่น้องเลยต้อง แปลงใหม่ซะก่อน หญ้าชิกแนวเลื่อย ปีแรกปีสองนี่
พี่น้อย
โอ้ยตัดนำก็บ่ทันแก่เท่านั้น
อืม
ปีสามบ่ตัดเลยเพราะหญ้าหนามอีหมอบหลาย แต่ว่าดีเด้อสิ่งแนวบ่ใส่ปุ๋ยก็งาม
บ่
บ่คือแพงโกลาแพงโกลานี่มักปุ๋ย มักปุ๋ยมักฝุ่น ดีคนละแบบ
จงว่าเฮ็ดพันธุ์ให้ดี ปีหน้าพุ่นล่ะวะ
โอ้มันได้อยู่แล้วพันธุ์บ่ยากเดะ มันลามดีคือหยังนี่
พฤษภาแล้วเปล่า ฝนตกห่วยพุ่นแหล้ว เรื่องแพงโกลาครับอันนั้นแถวซิกแนวเรื่อยเลย
อืม
เช้าใหม่ รอบน้ำจับไปแบบ
แม่นแล้ว
หามังสาก็มีสูบตลอด
แม่น
โอ้เผ็ดอยู่ตัวนี้เมีย เจอพริกร้อนมา
ตำบักถั่วก็สิคักเป็นคัก ตำบักถั่วปี
เอามา เอาผู้มัก
โอ้ยหอมแต่เอาพริกใส่ไป มันก็กินได้ฮอดเที่ยงพู้นแหล้วเนาะสิ <laughs>
ขอบคุณพี่น้อง FC ครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ เอาคนใหญ่มามีกันหอยดอยเมียครับพี่น้องครับกินข้าวร่วมกันที่จอครับ
อ้อ
ไปรถกระบะมา
นิดหน่อย
ออกตัวตาตัว ไอ้ยังขี่นี่ก็ฮอนด้าอยู่
อ้ายขี่ Honda
ฮอนด้าพิง
บ่ Honda Wave
บอกว่าฮอนด้าพิง
<laughs> อ้ายยังขี่ Honda Wave อยู่
ฮอนด้าพิงตัวคาตาบ่มีจอดห้ามมาหัวเลยวะ
<laughs> ไปตามสภาพเศรษฐกิจ ออกมาใช้งวดบ่เบิดเขาหัวขวนอีก
ยังกับสัญญาว่าได้ว่าได้ปีกว่า5 ปีบ่
บ่เคย
ฮะ
บ่เคยสัญญากับไผทั้งนั้น <laughs> แล้วแต่บุญวาสนาสินำพา
หรือว่า 5 ปีหรือว่า5 ปี
แล้วแต่บุญวาสนาสินำพา คัน5 ปีก็อีก2 ปีเท่านั้นมันเข้า3 ปีกว่าเดะนี่
บ่เห็นว่าเขาปลูกต้นไม้แลกรถเก๋งอยู่บ่เห็นบ่ ฮะ
ข้อยปลูกมานี่10 ปีแล้วต้นดู่น่ะ
เป็นหยังบ่ได้แลกรถหยังอยู่
คูโบต้ายังได้ขายอั่นข้าวซื้อเองอยู่
บ่คือเขาบ่ ใส่ว่าลูกพี่ไปดาวน์รถให้ผู้สาวอีกอยู่
พี่ใด
ฮะไอดอลเจ้าหั่นแหม
โอ้ ถืกตั๋วอีกแล้วบ่
ไปแล้วเจ้าเนี่ยครับว่าคนผู้ชายอยู่
น้องน่ะเขาโทรหาเพิ่นเดะ
หืม
น้องน่ะเขาโทรหาเพิ่น
บ่
โทรหาเพิ่นว่า ยังคิดถึงหนูอยู่ไหมว่าซั่น
อ่า
ก็คิดถึงเหมือนเดิมแหละเพิ่นว่าอ้าว่ะ
อ๋อ อืม
มันแน่นอนแท้เด้หัวหน้าว่ะ คนรูปหล่อเว้ยจั่งใดก็หล่อตั่ว
เออ เฮ็ดคือเราบ่เรื่องไง
ฮะบ่เงินบ่ถึง ยอมยอม
ยังคิดถึงเหมือนเดิมแหละบอกเพื่อนบอก
เปย์ใจได้อยู่แต่ว่าเปย์เงินน่ะเปย์บ่ได้
ฮะ
<laughs>
เนี่ยถ้ามันฮักอ้ายให้จะนำเบิ่งโทรศัพท์ครับให้หยิบขึ้นมาแล้วมันโทรหาอ้ายครับ อ้ายได้ห้อยครับอ้ายได้ห้อยเมียเป็นร้อยครับ ก็สิว่าน้ำนองตีสองอย่าเฝ้าว่าครับอ้ายบ่ถิ่มบ่ปาเอาเรื่องไหน
อืม
อ้ายบ่ถิ่มบ่ปาจะหาไม่เพิ่มนั่งหลายจะว่ากันบ่
เว้าอร่วยอเรียไปแล้ว
เนี่ย ถามว่าพี่ยังรักเหมือนเดิมนั่นแหละคือว่าซั่น
อืม
หืม ไปเลยเขาโทรหาอยู่บ่
ไผเด้อนี่
หืม
ไผเด้อนี่
โอ้ จักเหลือ
บ่มีบ่มี
ฮะ อันสิบ่ได้ไปปั้นขนมจีบอยู่บ่
บ่มี
เบิ่งมือดูปั้นขนมได้อยู่บ่มือน่ะ
เฮ้ย
ฮะ
บ่มีดอก ตัวเช้าตัวแลงตัวตะแคงตัวหงายบ่แม่นแนว
ฮะ เบิ่งมือดูเดี๋ยวปั้นนวดแป้งได้อยู่บ่มือน่ะ
มือเอาไว้แต่ตัดหญ้าให้งัว
หืม
มือมาตัดหญ้าให้งัว เว้าถึงแต่ก่อนก็
หืม
เว้าถึงแต่ก่อนก็ลำบากเติบเดะ แต่ก่อนนี่พี่น้องมันทำงานใหม่ๆนี่ฮ้วย ตื่นแต่ตี 4พู้นแหล้ว
อืม เพื่อนกดเฮือน
แก่มันซะก่อนเดะ
กดเฮือนบ่จังได๋
บ่แก่มันเจ้าน่ะมันตี 3ตื่นตี 4นี่แก่มันซะก่อนเด้พี่น้องจั่งมาโรงเรียน
อา จักกี้
แม่น
อืม
เมือเรือนก็6 โมงแลงนี่ยังไปแก่มันขึ้นมาอยู่ ฟักได้แต่กี้บ่ได้มีเครื่องสับเดะ
หือ
ฟัก
เออ
ฟักตากแต่พะแยงปวกจ๋อมุนสนั่นเป็นรูจังโป่งจังเป่งอยู่
อืม แยงนั่น
แม่น
ดุปานนั้นบ่ยำ
ตากใส่ขี้ดินอะนะ
หือดินโพน
ตากใส่ดินอั่นตากใส่ดินเหนียว
บ่มันตักใส่ดินโพนใส่ดินโพนมึงดูบวกมันสิบ่ขึ้นอีพอ
ตากใส่ดินเหนียวอั่น ผัดโพนอยู่ข้างบัดนี้ <laughs> เฮ็ดมันใหม่ๆบ่จักเนาะ
เออ ไปตากใส่โพนปวกไว้มันสิบ่จ๋ออีพอ
เฮ็ดมันใหม่ๆบ่จัก ไปขาย โลละบาท80ตังค์
อืม
ว่ามันได้ดีสิพอแรงแล้ว
อืม
เพราะมันได้ดีคักแล้วบาท80ตังค์แต่ก่อน
ไปไหนบ้าง
หลุบแหล้ว
รูปแนวใด
หลุบตั่ว ค่าแก้ก็บ่ได้
รถเจ้าของเอง
แม่น ค่าอั่น คันมันจ้างค่าคนงานแฮ่งหลุบแฮ่งหลุบแรง เสียเวลาไปตากอีก บาท80ตังก็คือมันสดไปขายก็5บาท50ตัง5ตังเออ
อืม
50ตังเออ5บาท50ตัง คุมื้อว่ามันเท่าใดมันโลละ8แล้วบ่ เพราะมัน 2บาท2บาท40ตัง
6 บาท
6บาทบ่ มัน6-7บาทแล้วบ่
6 บาท มันแห้งอ่ะ
บ่ได้เฮ็ดมันมาโดนแล้ว3ปี4 3 2ปี3 ปี
รวยบ่บาด
ทุกข์คือเก่า ได้หันเหมาปลูกหญ้าพี่น้อง
ฟังเจือโบราณเขาบอกว่าเขาบอกว่า เฮ็ดนา3 ปีบ่ทำเลี้ยงบ่ทำเลี้ยงหญิง3บ่เห็นบ่ เป็นไดล่ะ พอมีหญิง3บ่นั่นห่วยเป็นไดล่ะบัด
ก็ต้องมอง ก็ต้องมองกลับกันอีก
ฮะ
เลี้ยงงัวบ่ซื้อบ่ขายบ่หายก็ตายถิ้ม
<laughs> เอา3บ่ขนาดเลี้ยงต้นน้ำโลดต้นน้ำโลดได้ขายแน่นอน เลี้ยงต้นน้ำจะได้ก็ได้ขายครับ เลี้ยงต้นน้ำได้ก็ได้ขาย แล้วก็อย่าไปย้านมันสมบ่ติดงัวนั่น อย่าไปย้าน ติดคือเก่าว่าแต่สมเบิ่งโลดหูกินๆก็ยังสมติดอยู่นี่
ผู้เขาเจ้าเฮ็ดมันก็บ่ได้ว่าก็ดีคือกันครับสำหรับคนที่ดู๋มันต้องเสียหญ้าอยู่บ่เซาใส่ปุ๋ยมักเค็ม ขี้ไก่บ่ให้ขาด
เจ้าของล่ะ ตื่นสวยๆบัดนี้
เจ้าของบ่มี
ตื่นสวยๆเลยบัด
เว้ย เจ้าของขี้คร้านเอาหญ้า
<laughs>
คันใส่ยาก็บ่ได้แพ้เจ้าของอีก
โอ้ยพี่น้องไม่ได้เผ็ดๆ
เขาเอิ้นมันเป็นทางไผทางมันครับลางคนก็เลี้ยงปลาก็รวย
เฮ้ยอย่าบอกนะ ลงทุนเลี้ยงปลา200,000ตัวตัวละบาทซื้อมาบ่พอแห้งแล้วว่ะถือขายโลละ100ละ100เพิ่นว่า อันก็ห้วย
น้ำหลากมาบ่
น้ำหลากมาอันก็ห้วย นั่งตะกุ้งกับอีปู
นี่แหละ
ลองเบิ่งซั่นแหล้ว
ลางคนเฮ็ด ก็บ่พาดพิงไปถึงเขาเจ้าดอกหวะ เขาเอิ้นว่าโชคไผดวงมันครับ ความดู๋ความขยัน ลางคนปีหนึ่งก็สำเร็จลางคนก็10ปีจั่งสำเร็จ
จักเฮ็ดหยังสิรวยพี่น้องเอ้ย ไปขายก็ลองมาเบิดล่ะ
<laughs>
เฮ็ดมาเบิดล่ะพี่น้อง ถือข้าวต้มข้าวตัวกับถือคือกัน
อืม
เพราะมันความโง่เด้ครับความขี้ร้ายของเจ้าของเอง
อืม
<laughs> เชื่อ ศรัทธานี่คือความเชื่อครับพี่น้องครับเชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงครับ
อืม
ถ้าความจริงแล้วก็จักอยู่ไสบัดทีนี้ สิ่งที่เห็นน่ะ เขาว่านรกอยู่ไสว่าซั่นอยู่นำเจ้าของนี่ครับสวรรค์อยู่ไสนำเจ้าของนี่ครับพี่น้องครับ
สวรรค์อยู่ในอก
อยู่นำเจ้าของนี่ครับ
เปิดอกเขาเบิ่งก็สิเห็นสวรรค์ตั่ว
<laughs> สวรรค์กับนรกอยู่กับเจ้าของนี่ครับพี่น้องครับจะไปหาหม้องอื่นหม้องไกลครับพี่น้องครับ ใครมีความสุขนี่ขึ้นสวรรค์โลด
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ที่กระเป๋าสตางค์
คันมีความสุขนี่ขึ้นสวรรค์โลดครับคันทุกข์มื้อใดบ่มีเงินในบาทในกระเป๋าจักบาทนี่ห่วยทุกข์ครับตกนรกแท้
ลงนรก ลงนรก
<laughs> อยู่กับเจ้าของเรื่องนี่ครับพี่น้องครับสิขึ้นสวรรค์หรือนรกครับพี่น้องครับบอกไปเลยครับเฮาซุมื้อนี่ล่ะพญามะมีนี่ขึ้นสวรรค์ก็เคยขึ้นลงนรกก็เคยลงครับ อยู่กับเจ้าของนี่แหละครับคือสิฮอดสิฆ่าตัวตายพุ่นพี่น้อง
แต่กี้นั่น
เป็นนี่ได้หลายหัว เที่ยงเนี่ยเขายึดเบิดซุอย่างเนาะ
บ่ว่าแล้ว
ว่ามึงซั่นแหล้ว
แต่เป็นหนี้
กรมบังคับคดีมายึดมันนี่นี่ห่วย
แต่เป็นหนี้อยู่สาม
ว้ายมันสิน้องเบิ่งซั่นแหละครับทรัพย์สินหามาได้หลายสิยึดเบิดบัดนี้บ่มาว่ะ
แต่เป็นหนี้อยู่30,000เพิ่นยังเครียดอยู่
ฮะ
แต่เป็นหนี้อยู่30,000เพิ่นยังเครียดอยู่ว่าติ ยังถือว่าแต่
<laughs> ว้าย
ล้านแปด
พี่น้องเอ้ยใครบ่สึกบ่ฮู้แล้ว นี่คือความจริงครับเอาสู่พี่น้องฟังโดยบ่อายครับ
ประสบการณ์ชีวิต
ประสบการณ์ชีวิตผ่านมาทุกอย่างครับ
อืม
ตีหัวมาด่ามาเจ๊กเอาเบิดทุกอย่างครับถือก็ว่าแล้วล่ะ
คุมื้อนี้เซาแล้ว
มื้อเป็นทุกมื้อนี่ก็ อยู่จั่งซี้ล่ะ
คุมื้อนี้ คุมื้อนี้เซาก็คือเซาไปค้ำประกันให้เขาแล้ว
<laughs>
<laughs> เซาเบิดแล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่ผู้หนึ่งครับยังอยู่ผู้หนึ่งครับย่านได้ไปค้ำให้อีหลีอยู่พี่น้องครับมื้อไปขอเมียนี่
<laughs>
ย่านได้ไปขอเมียมื้อไปขอเมียสิได้อ้ายนะ
บ่มี
ฮะ
ผู้ใดล่ะ
อย่าเว้าเด้อครับพี่น้องครับ
ผู้ใด
เคยเด้อครับพี่น้องครับเคยกับหมู่นี่
อืม
เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงนี่ล่ะมาเบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้หมอน้อยนี่ครับ
อืม
ไปขอเมียนี่เงินมื้อไปแต่งนี่ค่าดองบ่พอเด้ครับ
อืม
เฮ็ดจั่งใดจัดงานล่ะอีแม่ว่ามันพอได้ค่าดองนี่ว่ะ
ค่าดองน้องออกซอย
บ่ได้ออกซอยแหล้วบ่ต้องนับเด้ออีแม่ว่าบ่พอว่า
อืม
สิหามาคืนให้ดอกว่ารวยดอกซุมื้อนี้เด้อก็ได้เห็นบ่ หั่นน่ะอย่าไปว่าค่าดองบ่พออย่าสิว่าสิปากันฮ้างมันบ่แม่นครับพี่น้องครับแฮ่งฮักแฮ่งแพงกัน เฮ็ดจั่งใดมันบ่พอเด้หั่นนอนมือก่ายหน้าผากอยู่คันบ่ไปแต่งเขานี่โอ้ว่าซั่นฆ่าตัวตายแล้วข้อยหั้นแหล้ว <laughs> นอนนำกันห้วยอีแม่ก็ว่าผมบ่พอเด้ว่าซั่นจั่งใดล่ะเราว่าซั่นห้วย ถามว่าเงินเอาไปมื้อนั้นพอบ่พอครับเอาไปเบิดเตรียมไปเบิดแล้วล่ะครับ
ถึกต่อเขาซื่อนี่
ถึกต่อซื่อๆนี่แหล้วต่อเนาะเฮ็ดจั่งซั้น
บ่แม่นต่อลงนะต่อขึ้น
ต่อลงมันบ่มีเด้เฮ็ดจั่งใดหั้น
บ่
มันเครียดให้เราซุมื้อนี้พาก็ได้
เมียเขาบ่มากินข้าวนำเลย
หือ
เมียเขามากินข้าวนำเลยบ่
ก็บ่ได้ว่า
แต่ว่าเรื่องนี้เขาให้หัวตลอด
หัวแหล้วเว้าเรื่องนี้หัวแหล้วคันแม่นบ่พอเนาะ
เอาละ
แซ่บแซ่บ
จนเวลามาฮอดแล้ว
เอ้าข้าวเมาได้นี่
บ่บ่
ข้าวเมาข้าวเมาครับข้าวเมาครับนี่ครับ
เดี๋ยวกล้วยมาจ้ำซะให้พี่น้องเบิ่ง
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมพ่อใหญ่อูมามิครับเอาผิดบ่ถึงเนี่ยขอโทษเข้าไปด้วยพี่น้องเด้อพาดพิงผู้ใดก็ได้ครับ แต่คือความจริงครับ <laughs> บ่ได้ตัวกันดอก ก็ได้หอยสองคนครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิได้เมีย คิดว่ามันอาจจะเกินปีใหม่ครับพี่น้องครับ
เอาล่ะเอาล่ะ เอาล่ะไปเฮ็ดเอกสารต่อพอละ
<laughs> จะเป็นเอกสารบอก100คนบอกนั่นเองโอ้ 100คนครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
แม่นเอาล่ะ